สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านครับ เช้านี้มายามบ่วงเหมือนเดิมครับอ่าวันนี้มาซ้ำหมายเก่าครับไม่ไม่ได้ไปหมายไกลบ้านครับ หลังจากที่ <laughs> เฮลไปหลายหมายครับ ลองมาซ้ำหมายเก่าๆดูครับ พอดีฝนมันตกน้ำมันขังแล้วก็ อ่าพี่ที่เขามาวางท่อนะครับเนี่ยเขามาจกแมคโครวางท่อครับ เขาบอกว่า อ่ามันมีตัวอยู่ครับ ผมมาซ้ำไปหลายรอบครับเออเฉพาะร่องนี้ร่องเดียวนี่เออเป็นคะนาใหญ่ๆนะครับ ผมได้เกือบสิบตัวแล้วครับเนี่ยมาสองสามรอบ มาดูใหม่ครับ มันยังมีร่องรอยคุยใหม่อะไรใหม่อยู่ครับ น้ำมันขังฝั่งใต้ครับเนี่ย ฝั่งนี้มันต่ำกว่าครับ น้ำมันขังมันเลยส่วนใหญ่จะมีทางฝั่งนี้ครับ ดักไว้หมดเลยครับยี่สิบประมาณยี่สิบหลังยี่สิบกว่าหลังครับ ดักตลอดแนวนะครับ กันพลาดด้วย ดักบนคะนาด้วย ดักในนาด้วยครับ กันพลาดแต่ยังไม่เห็นมีดุกๆเลยนะ ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่าครับ ฝากติดตามผลงานฝากช่องด้วยครับ มาตามลุ้นตามเชียร์ไปด้วยกันครับ ไปกันเลย let's go หลังแรกครับ หลังแรกมาก็หาเลยครับเหี่ยวแล้ว นี่ครับ ดีแต่ไม่ได้ตัวครับ คุยเอี่ยมๆเลยครับ หนูครัว กับคุยใหม่ๆเลยคุยเมื่อคืนแล้วครับ ดีแต่ไม่ได้ตัวครับ มันไม่มีรอยชัดๆผมเลยไม่รู้จะดักตรงไหนครับเนี่ยผมเลยดักหน้ารูเลยครับ ไม่เอาครับ นี่ครับตรงนี้ไม่รู้จะโดนป่ะโอ้โหไม่โดนครับ อันนี้ทางอย่างลื่นครับ มันอยู่ไกลคะนาหน่อย ผมก็กันพลาดด้วยครับ นี่ครับ ทางอย่างลื่นเลยครับ โอ้โห นี่ครับ งัดขึ้นมาโด่งเลยแสดงว่ามันมุดใต้บ่วงครับเนี่ย หนูรู้ดีจัดครับ ผมสาวต่ำแล้วนะ ไม่ถึงข้อนะครับครึ่งข้อเห็นว่าเป็นหนูครัวผมแล้วต่ำๆมันก็ยังงัดขึ้นมาครับ แล้วมันก็ลอดใต้ล่าง สุดยอด ดูดีจัดครับ อย่างนี้ต้องเอากับเหล็กมาซ้ำครับ ทุกทีก็เอากับเหล็กมาได้ดีกว่า อ่า ได้ดีกว่าบ่วงครับ บ่วงได้ตัวสองตัวกับเหล็กยังได้สามสี่ตัวครับ มาสองสามรอบก็ได้เกือบสิบตัวแล้วครับ โอ้นู่นไกลๆดุกๆนู่นครับกอนู่น เห็นแล้วครับ มีความหวังแล้ว เห็นไกลๆดุกๆนั่นวิบวับวิบวับอันนึงครับ แต่อันอื่นยังเงียบอยู่นะ ไปครับ ตามลุ้นไปด้วยกัน ฝากติดตามรับชมกันยาวๆเลยครับ ครับเป็นหมายเดิมๆเก่าๆครับ แต่ตัวมาอยู่ใหม่ครับ ตอนแรกผมมาดักไปหลายรอบ ผมว่าตัวมันจะหมดแล้วนะ เหลือแต่ตัวน้อยๆ อันนี้มาอยู่ใหม่ครับ เพราะว่าฝนมันตกน้ำมันขังแล้วข้างๆก็ทำนาหมดเลยครับ ทำนาใหม่เลยสองฝั่งเลย มันน่าจะมาอยู่รอ แต่หมาเยอะครับ อยู่ติดหลังบ้านนี่ ทางเดินให้แซ่เลยครับ รอยเท้าหมา ครับ ไม่เสี่ยงก็ไม่ได้ลุ้นครับ โอ้โหอันนี้ก็ดีดครับ ดีดแต่ไม่ได้ตัวอีกแล้ว สงสัยผมไม่ฉมังมั้งผมไม่หมานบ่วงแน่เลยดูแล้วเนี่ย อะไรก็ไม่บว <laughs> ดวงก็ไม่หมานกับเหล็กก็ไม่หมานอะไรก็ไม่หมานโอ้โหสงสัยไม่หมานทำไมคืนแล้วมั้งเนี่ย นี่ครับดีด ไม่ได้ตัว ผมแปลกใจ นี่ดักไปทุก เส้นทางแล้วครับนี่ นี่ครับ ดักไปทุกเส้นทางเห็นเป็นรอยเท้าครับขาวๆเนี่ยทางขาวๆครับ ดักซ้ายดักขวาแล้วผมอะไม่มีปฏิกิริยาครับ ไม่รู้ไปติดหลังอื่นหรือเปล่านะ เดี๋ยวตามรุ่นนะครับเดี๋ยวขอเก็บก่อนครับ เนี่ยครับรอยเท้า รอยเท้าใหญ่ๆครับถ้าครัวก็ครัวใหญ่เลยครับนี่สวยๆเลยครับนี่ เรียบรอยกัด รอยมานั่งกัดต้นข้าวลูกข้าวเก่าครับ อันนี้อุตส่าห์ดักที่แคบๆแล้วครับ มันมันลูดไปแต่มันยังไม่แสดงว่ามันไม่คล้องหัวครับนี่ เอียงลูดไปครับแต่ไม่สุด โอ้โหเสียดายครับ นี่ครับทางสวยๆเลย มีขี้มีอะไรครับเนี่ยหลายตัวนะ อันนี้ไม่มีปฏิกิริยาครับหนูทางสวยมากครับ รอยเท้าเต็มเลย ต้องลองเอากับเหล็กมาครับถ้าไม่สำเร็จถ้าไม่หมานนะครับ อันนี้ไม่มีอาการเลยครับ เนี่ยครับขี้มันใหม่ๆเลย ครับ สูงกว่าพื้นไม่ถึงข้อครับเกือบเกือบข้อ ไม่มีอาการเลยครับ จะได้ตัวไหมเนาะ หมามันกวนด้วยครับเนี่ย ต้องเสี่ยงนะครับเนี่ยในรอยเท้าหมาเลยครับเหยียบเป็นทางมาครับ หมาเยอะครับหมาเป็นสิบเลย นู่นครับวิ่งกันสลอนเลย นกก็สี่ห้าตัวครับ ไม่ลองก็ไม่รู้ครับ นี่ก็ไม่มีอาการครับ แปลกครับ นี่ครับคุยใหม่ๆ คุยใหม่ๆข้างบนเต็มเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บทีเดียวครับเดี๋ยวไปให้สุดก่อน น่าโดนมากครับ นั่นไงดุกๆอันนึงแล้วครับ ผมว่าละ อืออันนี้ก็ดีครับ ดีแต่ไม่ได้ตัวครับ เอาดูทุกสองอัน มีเฮ มีเฮเกาะนี้ผม ดักไว้ทุกทุกเส้นทางครับเนี่ยครับหนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ด <laughs> นี่ครับยาวประมาณสี่ห้าเมตรดักไว้สิบเอ็ดหลัง ปัดโธ่มันต้องได้บ้างแหละ กันพลาดครับอันนี้ก็กันพลาดโอ้โหนี่ มันเตะไปทิ้งแล้วด้วยเตะเอียงไปแล้วไม่ได้ตัวครับ เอาละครับ สองแต้มแล้วเดี๋ยวมาปลดครับ หวังว่ายังไม่หลุดนะ ครับรูคุยใหม่ๆเลย หนูครัวครับตัวสวยครับ นี่ครับคุยใหม่ๆเลย เรามาคุยหาของกินนะครับ อันนี้รู้ใหญ่รู้สวยครับไม่ได้ตัวครับ เนี่ยดีดด้วยครับ ไม่ได้ตัวครับอันนี้ หูนี่ครับ มันมุดอะครับ เนี่ยรอยมันแอ่นขึ้นนะครับ รอยบ่วงมันแอ่นขึ้นนะครับผมว่ามันน่าจะมุดนะ มันรู้ดีจัดครับ ผมก็ไม่ได้ทำสูงมากนะครับไม่ถึงข้อเพราะเพราะผมกะว่ามันเป็นหนูครัวผมเลยไม่ทำสูงมาก โอ้โหดูครับเนี่ย ตัวสวยๆครับ นี่ก็ลั่นครับ ลั่นแหลกรางแต่ไม่ได้ตัวครับไม่เป็นไรครับเกาะนี้อย่างน้อยก็ไม่แห้วแล้วครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บเขาหลักเริ่มเอ็นแล้วกลัวมันหลุด กลัว <laughs> สลิงไอ้กลัว ลวดขาดครับ เอาละครับ มาแล้วมาแล้วสองตัวครับคู่กันเลย เกาะนี้เกาะเดียวครับ สวยครับ นะครับจัดการเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวค่อยวกกลับมาเก็บครับไว้นี่ก่อน ไม่อยากถือกระสอบไปกระสอบมาครับ นี่ครับรอยเขาเอาไมโครมาจกวางท่อครับท่อระบายน้ำเขาตรงนู้นมีอยู่ อีกเกาะนะครับประมาณสองสามหลังครับ แล้วก็เดี๋ยวขยับรถเอาบ่วงเก็บบ่วงไปเก็บแล้วขยับรถไปตรงนู้นครับที่เคยเอาฟ้าผ่ามา ลงนู้นมีรอยเลือดติดนะครับคลิปเก่าๆ ตรงนู้นอีกสองสามหลังครับมีตัวอยู่ครับ ครับจะได้แต้มเพิ่มไหมอย่างน้อยก็ไม่แห้วแล้วครับ เดี๋ยวตามลุ้นตามเชียร์ไปด้วยกันครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องใหม่ด้วยครับ นี่ครับมันเป็นนาเก่าตอนแรกมันไม่หญ้าไม่ไม่เยอะครับเขาปลูกฟักปลูกแตง ปลูกบวบนะครับ แต่ว่าเขาเก็บไปหมดครับเหลือแต่เก่าเขาไม่เอาละ ปล่อยทิ้งไว้เน่าเสียหมดนะครับ นี่ครับรอยบวบ นะครับ จะมีดุงดุงไหมจะมีดุงดุงไหม ผมว่าจะมีดุงดุงครับผมว่าจะมีดุงดุง อ้าวเงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บ โอ้โหเงียบกิ๊บ นี่ครับรูเลื่อมๆเนี่ย เนี่ยคอยดินเนี่ยนะครับคุยดินใหม่ๆเลยครับเนี่ย ไม่มีอาการเลยครับต้องใส่ย้ายไปที่อื่นแล้วมั้ง นี่ครับอ๋อมันปิดรูครับ สงสัยมันจะออกลูกมั้ง เมื่อวานไม่ปิดครับ สงสัยไม่ออกครับ นี่มันปิดรูเลยครับเนี่ย ไม่มีอาการเลยครับบ่วงไม่มีอาการเลยสามหลัง นี่ครับ เนี่ยบ่วงยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่งั้นไม่รอด <laughs> อย่างเงี้ย ทางล็อกเลยครับ ไม่เป็นไรครับ อ่าเดี๋ยวผมไล่เก็บก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปลุ้นเกาะสุดท้ายตรงนู้นครับสามหลัง ครับขยับรถมาแล้วครับเก็บบ่วงมาแล้ว นะครับฝั่งนี้เป็นแตงไทยครับแต่เขาเก็บลูกใหญ่ๆมาแล้วเหลือลูกมัน ฝั่งนี้เป็นนาล้างครับ นะครับอันนู้นคันนาที่ไปดักมาเมื่อกี้ครับที่ไปกู้มาเมื่อกี้ ครับ สามหลังสุดท้ายจะมีลุ้นไหมเนี่ย ได้อีกสักตัวก็โอเคแล้วครับสามหลังเนี่ย อ้าวไม่ดุกๆเลยครับ เอาแก้วไม่ดุกๆอีกแล้ว ดุกๆหน่อยเถอะ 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 หืม อันนี้ดักหน้ารูครับ ลูดเข้าไปในรูเลยครับแต่ไม่ติดตัวเนี่ย หืม อันนี้ก็เตะครับเตะบ่วงงอเลยทางเลื่อนๆนะครับนี่ เอาแล้ว ยังไงเนี่ย อ้าวอันนี้มีพันครับ ในตัวไหมเนี่ย พันอะไรเอ่ย ไม่มั่นใจครับ โอ้โห พันแต่ไม่ได้ตัว พระเจ้าโจ๊ก นี่ครับ รอเป็นทางขึ้นไปนี่ขุยแล้วครับนี่ ขุยไม่ใหม่เลยครับ อืมก็จะได้ตัวครับ หลุดได้ไงเนี่ย บ่งบี้เลยครับ ไม่รู้หลุดไปได้ยังไง กะว่า เกาะนี้ลุมไม่สามหลังครับจะได้ทักตัวดักทุกเส้นทางแล้วครับ ผมก็ไม่เข้าใจทำไมไม่ได้ เนี่ยทางสวยๆเรื่อมๆเลยครับ ผมก็ดักแคบแล้วนะเนี่ยดักทางขึ้นนะครับ ใส่ต้องเอากับเหล็กมา สแกนอีกทีครับ ไม่รู้มันจะกินหรือเปล่านะ สามหลังนี้ไม่ได้เลยครับ สวยๆเลยครับนี่ขุยที่สวยเลยครับ โอ้มันคุยปิดรูอีกแล้วครับนี่ นี่มันปิดแล้วครับเมื่อวานเมื่อวานป่องมันเบลเลอร์เลยครับนี่ นี่มันคุยปิดครับ นี่มาออกนี่ครับนี่ โอ้มันปิดรูอีกแล้วครับ หนูจะออกลูกหรือเปล่าครับ ปิดรู มันระแวงด้วย อือหือเสียนจัดครับหนูแถวนี้ ผ่านมาหลายสมรภูมิหลายเหยื่อหลายกับเหลือเกินครับ ครับไปดูผลงานเรา นี่ครับ ผลงานของหมายนี้เช้านี้ครับ ได้หนูคั่วสองตัวครับ อันนี้บักหำครับ สองตัวครับ ไม่พอคั่วเท่าไหร่ครับแต่ก็ได้ถ้วยน้อยๆอยู่ครับแต่เราก็ไปทำแช่ตู้ไว้ก่อนครับ อยากกินแล้วก็เอาออกมาประกอบอาหารครับ ดักบ่วงไว้ประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าหลังครับ ไม่หมานเท่าที่ควรครับโอ้โหพลาดเยอะมากมีอาการเยอะมากครับเดี๋ยวต้องเอากับเหล็กมาสแกนอีกทีครับ ไม่งั้นก็ต้องฟ้าผ่าแล้วครับฟ้าผ่าก็มีอยู่แค่หกหลังครับ ไม่แห้วก็ดีแล้วครับอยู่ใกล้บ้านไม่ไกลเท่าไหร่อยู่ในหมู่บ้านครับ ถือว่าหมานครับได้ตัวก็ถือว่าหมานละ อ่าเปอร์เซ็นต์หมานเริ่มขึ้นมาหน่อยแล้วครับหลังจากแห้วไปหลายหลายคลิป <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ฝากกดติดตามผลงานรับชมผลงาน อ่ากดไลค์กดแชร์ อยู่ด้วยกันไปนานๆครับ มีความคิดเห็นยังไงก็ติชมได้ครับคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ ผมมือใหม่ครับ <laughs> บ่วงก็ไม่ค่อยได้ดักครับ เห็นว่าหนูมันกินเหยื่อยากครับเลยลองเอามาดักๆดูครับ เยี่ยมครับมีใครออกก็ขอให้มันหมานครับ ได้ตัวก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ขอบคุณมากครับ